Honkai Star Rail วันนี้เราอยู่กับตัวละครสี่ดาวธาตุน้ำแข็งที่อยู่ใน path ลบล้างอย่าง Pela สวัสดีฮะเรา MawMeow ch เอง ก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหาคลิปนะฮะเราขอฝากสปอนเซอร์อย่างร้านเติมเกม Maru Shop ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นสายเติมแบบเราและอยากเติมเกมในราคาที่คุ้มค่าและถูกกว่าเติมเอง สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว ก็สามารถไปเติมได้ที่ร้าน Maru Shop ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน สะดวกและการันตีความปลอดภัย เพราะทางร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถไปสอบถามได้ที่เพจ Maru Shop ได้เลย หรือถ้าใครไม่สะดวกพิมพ์เนี่ยลิงก์เราแปะไว้ที่คำอธิบายคลิปแล้วนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปไกด์ Pela มาก่อนแล้วนะฮะ แต่ที่เรายกตัวละครนี้มาทำใหม่เหตุผลหลักๆ ก็ด้วยความที่ว่าณปัจจุบันการบิวตัวละครและการเล่นของ Pela นั้นค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปจากเดิมพอสมควรเลย อีกทั้งในตู้หน้าที่กำลังจะถึงนี้ก็มีตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาอย่าง Kafka อีกด้วย หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วการมาของ Kafka เนี่ยเกี่ยวอะไรกับ Pela นั่นก็เพราะว่า Pela นั้นจะกลายเป็นตัวละคร support ที่ดีที่สุดในทีม Kafka นั่นเอง แล้วมันดียังไง ทำไม Pela ถึงดีที่สุดในทีมนี้ เรามาดูกันเลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ เราคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้ความสามารถของ Pela กันมาบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่พูดถึงความสามารถทั้งหมดของ Pela ละกัน แต่จะพูดถึงความสามารถที่ทำให้ตัว Pela นั้นเก่งและเหมาะกับทีม damage ต่อเนื่องอย่าง Kafka หลักๆแล้วเนี่ยความสามารถที่จำเป็นแล้วไว้ใช้กับทีม Kafka นั้น เราต้องการแค่ skill ท่าไม้ตาย ที่เป็นการลดค่าป้องกันของศัตรูและช่วยเพิ่ม damage ให้ทีม damage ต่อเนื่องอย่างมาก เพราะ damage ต่อเนื่องเนี่ยมันไม่ใช่ damage ก้อนใหญ่อะไร จึงทำให้เวลาหักลบกับค่าป้องกันศัตรูแล้วเนี่ย damage ที่ได้ก็จะลดลงไปมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการลดค่าป้องกันของศัตรูจึงสำคัญมากๆกับทีม damage ต่อเนื่องนี้สำหรับคนที่ไม่เคยหยิบ Pela มาเล่นก็คงอาจจะกังวลว่า Pela นั้นเนี่ยจะไม่สามารถลดค่าป้องกันได้บ่อย เพราะมันคือท่าไม้ตาย จึงทำให้ไม่สามารถกดได้ถี่ขนาดนั้น เราก็ต้องบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยนะฮะ เพราะ Pela เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่รีพลังงานได้ไวที่สุดในเกมณตอนนี้เลยก็ว่าได้และนอกจากท่าไม้ตายแล้วความสามารถเลื่อนขั้นของ Pela ก็ดีไม่แพ้กันนะฮะ นั่นก็คือการเพิ่มอัตราการสร้างสถานะทั้งทีม สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยให้เราเนี่ยแปะ debuff และ damage ต่อเนื่องกับศัตรูได้ง่ายขึ้นมากๆนั่นเอง รู้ความสามารถที่ทำให้ Pela นั้นเก่งในทีมนี้กันไปแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาดูวิธีการปั้นตัวละครที่เหมาะกับทีม damage ต่อเนื่องกันเลยดีกว่า เริ่มจาก Light Cone Light Cone ที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็น Light Cone ที่ได้จากกิจกรรมอย่างทางฝั่งของ Before the Tutorial Mission Start ที่หลายคนเนี่ยจะมีซ้อน ห้า กันหมดแล้วนะฮะ ที่จะเพิ่มอัตราการสร้างสถานะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อโจมตีถูกศัตรูที่ถูกลดค่าป้องกันแล้วเนี่ยจะฟื้นฟูพลังงาน แปด หน่วย ซึ่งถ้าบวกกับความสามารถของ Pela ที่ช่วยรีพลังงานแล้วเนี่ย Pela นั้นก็แทบไม่ต้องกังวลเรื่องท่าไม้ตายเลย แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยสามารถใส่เป็น Resolution ก็ได้เช่นกันนะฮะ ที่จะช่วยลดค่าป้องกันศัตรูขึ้นไปอีกแต่ถ้าใครไม่มีนะฮะก็สามารถใส่เป็น ห้า ดาวประจำตัวของ Silver Wolf ก็ได้เช่นกัน ที่จะเป็นกึ่ง damage กึ่ง support ที่จะช่วยเพิ่มอัตราคริเมื่อเราโจมตีศัตรูที่ติด debuff สาม เอฟเฟกต์ขึ้นไป และทำให้ศัตรูนั้นติด debuff ที่ทำให้ศัตรูนั้นได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีกด้วย แต่ถ้าใครไม่มี สาม อันนี้จริงๆเนี่ยก็สามารถเล่นเป็นสาย damage อย่างประจำตัวและเฟอร์มาตาไปก่อนก็ได้เช่นกันนะฮะ ทีนี้เรามาดูที่ relic กัน relic สาย support ที่ดีก็จะเป็นเซตทางฝั่งของมาร์เกสเทียนะฮะที่จะเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วผู้สวมใส่ หรือจะใส่เป็นสอง Messenger ที่ได้ความเร็วเหมือนกันนะฮะกับสอง Attack สอง น้ำแข็งก็ใส่ได้ไม่ต่างกันเลย แต่สำหรับใครที่เล่นเป็นสาย damage ด้วยนะฮะก็สามารถใส่เป็นสีน้ำแข็งก็ได้เลยนะฮะแต่สาย damage เนี่ยออฟเราต้องแน่นพอสมควรนะฮะและสำหรับ relic สองชิ้นที่ได้จาก Cinematic Universe เซตที่เรามองว่าดีเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของ Spirely Von Wax ที่ช่วยฟื้นฟูพลังงาน ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งเมื่อความเร็วของผู้สวมใส่เนี่ยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ยังจะช่วยให้ Pela นั้นได้ turn เป็นคนแรกอีกด้วย หรือจะใส่เป็นทางฝั่งของ Fist of the Endless ที่เพิ่ม เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ และเมื่อความเร็วของผู้สวมใส่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทั้งทีม แปดเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ในส่วนของออฟหลักเริ่มที่เชือกก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เชือกเนี่ยเราแนะนำเป็นฟื้นฟูพลังงานเท่านั้นนะรองเท้าเป็นความเร็วเผื่อหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะฮะที่เราแนะนำให้ใส่ความเร็วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะให้ Pela นั้นมี turn เยอะหรืออะไร แต่ใส่ความเร็วเพื่อให้ความเร็วนั้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยตามเงื่อนไขของ relic สองเซตจาก Cinematic Universe ก็เท่านั้นนะฮะตัวถ้าใครใช้ light cone ที่ไม่บวกอัตราการสร้างสถานะเนี่ยก็แนะนำให้ใส่อัตราการสร้างสถานะไปด้วยก็ดีนะฮะเพราะที่เราเห็นท่าไม้ตายที่มีโอกาสพื้นฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นมันไม่ได้หมายความว่ามันจะติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่คือค่าที่ยังไม่ได้หักลบกับค่าต้านทานของศัตรูนั่นเองแต่ถ้าใครมีอัตราการสร้างสถานะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็สามารถใส่เป็นสาย damage อย่าง crit rate crit damage ก็ได้เช่นกันและลูกแก้วที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นโบนัสน้ำแข็งนะฮะแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยสามารถใส่อะไรมาก็ได้เช่นกันไม่ได้ซีเรียสมากนะฮะได้ light cone และ relic กันไปแล้วนะฮะทีนี้เรามาพูดถึงเทคนิคการเล่น Pela กัน เทคนิคหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นการทำให้ Pela นั้นสามารถรีพลังงานได้ไวขึ้นมากๆนะฮะโดยการเล่นนั้นเมื่อถึง turn ของ Pela แล้วเนี่ยแนะนำให้กดท่าไม้ตายของ Pela ไปก่อนแล้วค่อยตามด้วยการโจมตีธรรมดาหรือ skill ต่อสู้ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะทำให้ Pela นั้นรีพลังงานได้ไวขึ้นมากๆเลยนะฮะและจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ทุกๆ หนึ่งถึงสอง turn เลยทีเดียวหรือก็คือเราเนี่ยสามารถลดค่าป้องกันของศัตรูได้เรื่อยๆนั่นเองแต่ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ Pela ตัว support ที่ดีที่สุดในทีม damage ต่อเนื่องสำหรับใครที่มีแผนที่จะเปิดคุณแม่ Kafka มาเล่นเนี่ยเราแนะนำให้ปั้นน้องไว้รอได้เลยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่า อี ศูนย์ จะเล่นได้ไหมนะฮะเพราะ อี ศูนย์ กับ อี หก เนี่ยความสามารถแทบไม่ต่างกันเลยจะต่างกันแค่เรื่อง damage ของ Pela เพียงเท่านั้นแต่ถ้าเราใช้ Pela ในฐานะตัว support เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะฮะเล่นได้ไม่ต่างกันอยู่แล้วแต่สำหรับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากเพิ่มเติมอะไรให้รู้เนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะฮะเราอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วแต่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะฮะเจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วเจอกัน